Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือนวัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลพบกันอีกเช่นเคย กับช่องบ้านดูบอลก่อนอื่นแอดขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆให้แฟนได้รับชมกันหน่อยนะคะ วันนี้บ้านดูบอลมีอะไรมาเสนอ นั่นก็คือ นักเตะดาวรุ่งราฟาเอล วาราน ย้ายไปแมนยู ไปดูกันเลยจ้า นักเตะราฟาเอล วาราน เขาเป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส เขาได้ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 25 เมษายน ค.ศ. 1993 ซึ่งเขานั้นได้มีอายุในวัยเพียง 28 ปี ซึ่งในปัจจุบันนี้ เขาอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริด เขาเล่นในตำแหน่งกองหลัง และเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส นักเตะราฟาเอล วาราน เขาเป็นนักเตะที่ค้าแข้งให้กับราชันชุดขาวอย่างมายาวนาน แต่ล่าสุดนี้ เขามีข่าวว่าจะได้โบกมือลา จากเรอัลมาดริดแล้ว เพราะเขาจะไม่ต่อสัญญากับเรอัลมาดริดอีกด้วย แต่เขาได้ตัดสินใจจะย้ายไปอยู่กับสโมสรแมนยู เขาได้พูดว่า มันเป็นการเดินทางที่แสนพิเศษสำหรับเขา และจะได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเขาอีกด้วย และก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูว่านักเตะราฟาเอลเขาจะย้ายสโมสรจริงหรือไม่ ทางแอดขอฝากเว็บดีๆ เว็บยูฟ่าเบ็ต168 ใครที่สนใจเล่นบอลบาคาร่าสล็อต ไม่ว่าจะเป็นหวยเป็นมวย มีครบจบในเว็บเดียว คนรักบอลห้ามพลาดต้องเว็บยูฟ่าเบ็ต168 แทงง่ายๆ 10 บาทก็แทงได้ แทงบอลขั้นต่ำ10 บาทก็แทงได้ ราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดในประเทศตอนนี้ นั่นก็คือยูฟ่าเบ็ต168ยูฟ่าเบ็ต168 แทงสเต็ป2คู่ขั้นต่ำได้ง่ายๆ แทงได้สูงสุดถึง 12 คู่ สเต็ปแตกง่ายๆ เพียง 2 คู่ก็แตกได้ บริการทุกระดับประทับใจ ใครที่สนใจอยากเล่นหรือสมัคร เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์สมัคร หรือไม่งั้นก็ใครที่สนใจ แอดไลน์ไปสอบถามเว็บเขาได้นะคะ แอดต้องมีแอดนำหน้านะคะ @mukda168 นะคะ @mukda168 นะคะ อ่านง่ายๆนะคะแอดมุกดา168นะคะ แอดไลน์ไปสอบถามเขาได้นะคะ 50 บาทก็สามารถสมัครได้นะคะ ถ้าเป็นสมาชิกแล้วฝากถอนไม่มีขั้นต่ำค่ะ แอดขอฝากไว้ด้วยนะคะยูฟ่าเบ็ต168 ค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย มาดูนักเตะราฟาเอลเขาย้ายสโมสรจริงหรือไม่ นักเตะราฟาเอล วารานได้ย้ายจริงไหม ตอนนี้ข่าวทุกสำนักกำลังตีข่าวว่า นักเตะคนดังหลายๆสโมสรอยู่ในช่วงเวลาซื้อขายนักเตะ และล่าสุดก็มาถึงคิวของนักเตะราฟาเอลวาราน ว่าเขามีข่าวเมื่ออาทิตย์ก่อนว่ากำลังจะย้ายสโมสรจากสโมสรเดิม นั่นก็คือสโมสรเรอัลมาดริดเขาจะหันไปซบอกสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างสโมสรแมนยูเพิ่งมีข่าวมาล่าสุดว่า นักเตะราฟาเอลวารานได้บินลัดฟ้า จะไปเซ็นสัญญากับทีมแมนยู ทั้งนี้คือเป็นแค่ข่าวลือหรือจะไม่แน่ชัดว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่ว่าจะจริงเท็จแค่ไหน การย้ายสโมสรมาอยู่กับทีมแมนยู แต่มีสื่อดังว่าการย้ายสโมสรในครั้งนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาในระยะเวลา 5 ปี พร้อมกับค่าเหนื่อยของนักเตะของราฟาเอลก็จะอยู่ประมาณ 42.7 ล้านปอนด์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 1,878 ล้านบาทเลยทีเดียว และมาดู นักเตะราฟาเอลวาราน ใกล้จะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดจริงหรือไม่ เขาจะต่อสัญญาหรือไม่มาดูเลย นักเตะราฟาเอลวาราน ตอนนี้เป็นนักเตะที่ใกล้จะหมดสัญญาจากทีมเรอัลมาดริดในเร็วๆนี้ ซึ่งล่าสุดมีข่าวว่า เขาจะไม่ต่อสัญญากับเรอัลมาดริดและทำให้สโมสรแมนยูที่จะรีบซื้อตัวเขา นักเตะราฟาเอลวารานไปอยู่ร่วมทีมอย่างแน่นอน ซึ่งเขาก็ได้อยู่ร่วมค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริดก็มานานเหมือนกัน เขาได้เดินทางไปสนามเพื่อที่จะสั่งลาเพื่อนๆรวมทีมของเขาด้วย ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นความผูกพันมายาวนาน เขาได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆในทีมเรอัลมาดริดมาถึงระยะเวลา 10 ปีเลยทีเดียว มันก็คือความผูกพันระหว่างเพื่อนในทีมและก็สโมสรที่เขาอยู่ ถึงแม้เขาบอกว่าเขาจะจากเรอัลมาดริดไปแล้ว แต่ความผูกพันก็ยังมีให้เพื่อนๆเสมอ และเขายังบอกว่าเรอัลมาดริดยังเป็นสโมสรที่อยู่ในใจเขาตลอดกาล เขาได้กล่าวไว้นั่นก็คือ นักเตะราฟาเอลวาราน และคอยดูกันต่อไปว่า เขาจะไปอยู่แมนยูแล้ว เส้นทางชีวิตของนักเตะเขาจะเป็นยังไง คอยติดตามกันได้ตอนต่อไป เดี๋ยวบ้านดูบอลจะมีข่าวใหม่ๆมานำเสนอ ก่อนอื่นก่อนจะจบคลิปกันไปนี้ ดูลีลาการเตะฟุตบอลของนักเตะราฟาเอลวารานกันไปเลย และทางแอดขอฝากเว็บดีๆ เว็บยูฟ่าเบ็ด168 สำหรับแฟนๆบอลท่านไหน สนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นบอลบาคาร่าสล็อต และเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่น ทางแอดขอแนะนำเว็บยูฟ่าเบ็ด168ยูฟ่าเบ็ด168 ศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศ การเงินมั่นคงปลอดภัย ระบบเขาฝากถอนออโต้ มีครบจบในเว็บเดียว ฝากถอนภายใน 1-3 นาที บริการเป็นกันเองอย่างมาก ถ้าชอบเล่นบอลต้องเว็บยูฟ่าเบ็ด168ยูฟ่าเบ็ด168 เว็บเขาจ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ แทงบอลสเต็ปง่ายๆ 10 บาทก็แทงได้ เพียงแค่ 2 คู่ก็เล่นได้ แทงได้สูงสุดถึง 12 คู่ และใครที่ชอบเล่นคาสิโน ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าบอลสล็อต มวยหวยมีหมดมีครบจบในเว็บเดียว ใครที่สนใจสมัครสมาชิก หรืออยากสอบถามรายละเอียดให้แอดไลน์ไปที่ MUK @mukda168 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ @mukda168 เดี๋ยวแอดจะทิ้ง ไลน์ไว้หน้าจอนะคะ หรือว่าไม่งั้นก็จะทิ้งลิงก์สมัครหรือ ไลน์แอดนะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ให้แฟนๆที่สนใจสมัครหรืออยากสอบถามให้แอดไปสอบถามได้นะคะ หรือใครที่สนใจอยากสมัครหรือกรอกข้อมูลด้วยตัวเองรับยุทธง่ายๆ ภายใน 1-3 นาที เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วกรอกข้อมูลรับยุทธภายใน 1-3 นาทีได้ง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ และสุดท้ายนี้แอดขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านดูบอลเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ออกทำคลิปออกมาใหม่ๆ และติดตามข่าวสารได้ง่ายๆที่ช่องบ้านดูบอล แอดจะมีอะไรใหม่ๆมาเสนอไม่ว่าจะเป็นนักเตะ นักฟุตบอล ใครที่จะย้ายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นบอลอะไร คอยติดตามได้ที่ช่องบ้านดูบอลนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ